เดี๋ยวเราไม่กินเฉยๆโอเคไหมครับ
เออ เข้าใจ
เข้าใจครับ
นะ
เดี๋ยวนี้
ก๊อฟบางกระเพาะเขาชม
อย่าเพิ่ง เดี๋ยว นี่ก่อน
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวตัดเค้กแล้วค่อยไลฟ์
อืม
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวค่อยไลฟ์
พี่ก๊อฟบางกระเพาะก็ชมอยู่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบอกพี่ก๊อฟบางกระเพาะ
ประกอบ
ปากก๊อฟปากก๊อฟ ใครเป็นคนตั้งกล้องกับประจูนเวลาผม Happy Birthday อ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเพราะว่าฟ้ามันยังไงนี่อยู่
อืม
น่ากลัวอยู่เพราะว่า ไอ้เนี่ย
ถ้ากินหมูกระทะกินเลยนะประจูน
ฮะ
กินเลยไหมถ้าทอดหมูกระทะ
เดี๋ยว
กินเลยเหรอ โอ้โห อือหือ
โอ้ยกูว่าแล้วตกน้ำจนได้
โอ้โห
บอกป้านามากินก่อนแล้วค่อยไปอย่างนี้
อืม
บอกป้านาดิ รถมารับแล้วมั้ง
อืม
ไปเรียกป้านาก่อนดิ
ปานา ปานามากินก่อน แล้วค่อยไป ทำไมอ่ะ
ฝนตกบอกไม่ต้องไปหรอก
ฝนตกเหรอ มากินหมูกระทะก่อนไหมปานา
มาบอกมาเลย
มาเลยปานา มากินหมูกระทะก่อนเลยไม่ต้องไปดูลิเกแล้ว ติดสอนรามนะก็ ดูที่แบงค์สอนรามเลย
บอกมาชุมนุมที่นี่ดีกว่า
มาชุมนุมที่นี่ดีกว่าอีก ปานา ปานา มานี่ก่อน
เขาไม่ไปดูลิเกละ
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปบอกให้มานี่
ปานามานี่ ปานา ฮะ ไปเหรอ
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วมานี่ปานา ปานา
พอแล้วไม่ต้องเรียก
ทำไมปานาเขาไม่มาประจูน
เดี๋ยวเขาก็มาเอง ถ้าเขาไม่ไปเดี๋ยวก็มา
ไม่ไปแล้วดูออนไลน์ดีกว่าเนาะออนไลน์ดีกว่าอีก ไปดูให้
จองโต๊ะไว้มั้ง
จองโต๊ะให้เสียเวลาทำไมต้องดูในออนไลน์
ไม่ก็ไม่รู้ว่าฝนมันจะตก
ก็เขาไม่รู้อ่ะ คนแก่แล้วเนาะประจูนเขามักจะไม่รู้
ไม่เอาไม่พูดคนแก่ไม่เอา
ครับขอโทษครับประจูน <laughs> บอกก๊อฟเห็นคนแรกเลยประจูน
นะ
ใช่
โอ้ย
เดี๋ยวตกใจที่ปาก
โอ้ยก้าว
อุ้ย
หูหนูกระเด็น
ติดกำลัง
หูหนูกระเด็น
ผ่านมาอยู่ต้มอันนี้ เนี่ยตรงทางที่จอดรถเพิงนี้แหละ เออ ตกแต่มันหยุดหายไปแล้ว เออ เจ้าแม่ถามหายเจ็บคอยัง
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้ว เออเดี๋ยวกินนั่นกินนี่
พี่ก้อยมาแล้วให้พี่ชวนพี่ก้อย
อ่า
พี่ก้อย พี่ก้อย
ยังเค้กยังไม่ได้ออกมา
พี่ก้อยมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปรับตอนกลางคืนก็ได้มั้งพี่สัวนะไม่เป็นไรหรอก
แค่นี้อยู่มากแล้ว เหลือกุ้งคนเดียวแม่ไปดู
ไม่ได้เขาไปแล้วนี่
เขายังไม่ไป
เออ
เมื่อกี้ยังไอ้นี่อยู่
เขาไปตั้งแต่เช้านะ
เหรอ
เออ
แล้วก็กลับมาแล้วมั้งอ่ะ
กลับมาแล้วยังเนี่ยมั้ง
น่าได้จะกลับมาแล้วแหละป้าจูนผมได้ยินเสียงจะ
พี่ก้อยหรือพี่กุ้ง
ป้าจูรู้แล้วว่าพี่ก้อยไปตั้งแต่เช้า
เออป้าจิ๋มบอก
เหรอ
อืม
ป้าจูนรู้จักใครบ้างอ่ะป้าจูนในเพื่อนอ่ะ
เก้า เก้า แม่ก็บอกว่าตัดเค้กอีก
รู้จักป้าจุ๋มป่ะ
ผ่านยังไม่ติดจะตัดเค้กเลย
ป้าจุ๋มเขาติดตามชมผมอยู่
เออป้าจุ๋มเขาดูหนูอยู่อะ เขาบอกอยากไปวันเกิดร่มเกล้าเชียร์แต่มันไกลเขาบอกงี้
ใช่ใช่ มา อะไรระยองก็ต้องดูสั่งเซา
อืม
ได้ไหมป้าจูน
ได้
แล้วสัญญาณมันจะมีเปล่า น่าจะมี ระยองตกไม่ตก สังเซาตก
โอ้ยลงเม็ดอีกแล้วโว้ย
อันนี้ผมขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับอันนี้ช่วงที่1 นะครับ
ปิดก่อนเลยฟ้าหินฟ้า